อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับ พบกับอาจารย์เลียวลิเช่นเดิมครับกับ KTV ครับ วันนี้วันอังคารที่ สี่ เมษายนนะ เราก็มีสูตรใหม่มาฝากกัน เช่นเดิมครับ เด่นบนเด่นล่าง ใหม่ ถ้าว่าสูตรใหม่นี่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ อาจารย์ชอบสูตรเก่าเพราะว่าทำแล้วเข้า เมื่อวานนี้ต้องขออภัยครับ หลุดครับ นานๆทีก็หลุดนะ หลุดเหมือนกัน ทั้งเด่นบนเด่นล่างเลยไม่น่าเชื่อ เพราะว่าออกอะไรครับ สาม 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 ออกตองมาแล้วครับ สาม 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 สอง เก้า ไม่มีเก้านะ มีเก้ายังมีเก้า นะ สี่ เก้า เจ็ด นี่ชอบจังเลย แต่เมื่อออกเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะออก สาม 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 เพราะฉะนั้นก็เหนื่อยหน่อย หน่อย เหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่มีเก้าเริ่มมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูครับสูตรใหม่มาฝากกัน แต่เมื่อวานนี้หลุด ย้ำอีกครั้งครับมันหลุดทั้งบนทั้งล่างเลย โอเคครับ เราจะเริ่มจากเด่นบน เด่นบนสูตรใหม่มาฝากกันลองดูครับวันนี้ ใช้หลักร้อยครับ บวกหนึ่งสี่หนึ่งคงที่ สถิติสิบงวด หลักร้อยบวกหนึ่งสี่หนึ่งคงที่ ย้อนสักสี่งวดครับ แต่ย้อนได้ไกลถึงสิบงวดเช่นเดิมครับ อ้าว งวดแรก ห้าบวกหลักร้อยเลขห้าครับ บวกหนึ่งได้เลขห้า เดินหน้าสี่ได้เลขเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะ ถ้าเลขสองหลักก็หลักหน่วยครับ สิบเราเลขศูนย์ ออก เอ๊ะ อาจารย์คำนวณผิดหรือเปล่าเนี่ย ขออภัยครับ อ๋อ ถูกแล้วครับ ถูกแล้วครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกครับ ขออภัยครับ หก เอ๊ะ อาจารย์เมื่อวานก็คำนวณผิดนะ เออ แปลก กินกาแฟเยอะเกินไปหรือเปล่านะ บวกเลขก็บวกผิด เออ แต่ก่อน ขอขออภัยครับ จะระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ ห้าบวกหนึ่งได้เลขหก หกบวกสิบเป็นสิบได้เลขศูนย์ครับ ศูนย์เดินหน้าหนึ่งได้หนึ่งไม่ต้องขออภัยครับ เมื่อวานนี้เลขไอ้ ชุดล่างก็บวกผิดนะ อาจารย์แก้ไขแต่ไม่ได้ลงใน YouTube นั่นไปแก้ไขลงในไลน์ เอ๊ะ บวกเลขง่ายๆเนี่ยบวกผิดได้ไงนะ ห้าบวกหนึ่งเนี่ย ได้หกนะครับ หกบวกสิบเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ออกสามแปดหนึ่งครับ หนึ่งเข้ามาครับ หนึ่งเข้ามาในตำแหน่งหน่วยบนครับ โอเคครับ ลองตัวใหม่ครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ สี่แปดเก้า ออกสามสี่สี่ครับ สี่เข้ามา สิบ หน่วยบน สิบบนครับ ต่อมาสามบวกหนึ่งได้เลขสี่เช่นเดิมครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า สี่แปดเก้า แปดสี่สี่ครับ สี่เข้ามาในตำแหน่ง ชุดเดิมครับ บนล่าง แปด เข้ามาหาครบสามตัวบนครับ สูตรนี้ใช้ได้ครับ ต่อมาแปดบวกหนึ่งเป็น เก้าครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ เก้า สาม สี่ออกสาม สาม สามครับ เลขสามเข้ามาเป็นเลขตอง วันนี้ครับ บวกหนึ่งสี่หนึ่งนะ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ครับ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ชอบเหมือนกันครับ ชอบสี่กับเก้า เช่นเดิมครับ ชอบสี่กับเก้านะ เด่นบนชอบสี่กับเก้าเหมือนเดิมครับ ไปดูเด่นล่างกันครับ ส่วนเด่นล่างเราใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้งครับ แล้วไปบวกสอง สี่ หนึ่งคงที่โอเคครับสถิติเช่นเดิมสิบงวด คำนวณสี่งวด ห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับหลักร้อยบวกสองเป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สอง หก เจ็ดออกหก สองครับนี่ครบสองตัวล่าง นี่ซึ่งสวยงาม โอเคครับงวดต่อมาหลักร้อยเลขสามบวกกันสองครั้งได้เลขหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสี่สิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม แปด สอง สามออกห้า แปดครับแปดเข้าหน่วยล่าง ต่อไปครับสามบวกสามเป็นหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสอง แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้สาม แปด สอง สามออกแปด เจ็ด แปดเข้าสิบล่าง ต่อมาหลักร้อยเลขแปดครับบวกกันสองครั้งเป็นสิบหก บวกสองเป็นสิบแปดนะครับ แปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม แปด สอง สามออกสอง เก้า สองเข้าตำแหน่งสิบล่าง วันนี้ครับคำนวณกันวันนี้วันอังคารที่สี่ เมษายนหลักร้อยเลขสามนะครับบวกกันสองครั้งได้เลขหกบวกสองคงที่ครับ แล้วก็บวกสี่บวกหนึ่งคงที่ หกบวกสองได้เลขแปดครับแปดบวกสี่เป็นสิบสองได้เลขสอง สองบวกหนึ่งได้เลขสาม นี่ชอบเลขไหนครับชอบแปดกับสองครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ชอบสอง แปด เก้าครับ ตรงกันครับกับที่คำนวณคอมพิวเตอร์ชอบสอง แปด เก้า โอเคครับฝากไว้ประมาณนี้วันนี้วันอังคารที่สี่เมษายน ทีเด็ดวันนี้ครับ สอง แปด เก้า พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ